สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าสภากรุงเทพมหานครโหวตผ่านงบ 79,719 ล้าน ชัชชาติย้ำสร้างความเชื่อมั่นประชาธิปไตยตอบโจทย์ความโปร่งใส 18 สิงหาคมที่อาคารไอราวัตพัฒนากรุงเทพมหานครเขตดินแดง นายวิรัต มีนะชัยนันท์ประธานสภากรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมสภากรุงเทพสมัยประชุมวิสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2565 โดยมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคณะผู้บริหารกรุงเทพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมโดยมีวาระสำคัญพิจารณาคือ ร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2566 นายสิทธิชัยวีรกุลสุนทร ประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครกล่าวถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 รายงานผลการพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญเพื่อให้สภากรุงเทพมหานครนั้นพิจารณาในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 คณะกรรมการวิสามัญ 62 ท่านได้ประชุมและพิจารณากลั่นกรองงบประมาณของกรุงเทพมหานครประจำปี 2566 จำนวน 16 ครั้ง และได้ตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาร่างงบประมาณของหน่วยงานต่างๆจำนวน 42 คณะ พร้อมรับฟังเหตุผลความจำเป็นในการขอตั้งงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผลการพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนซึ่งคณะกรรมการวิสามัญได้พิจารณาโดยยึดหลักของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนโยบายของรัฐและผู้บริหารกรุงเทพแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกรุงเทพมหานคร และพิจารณาโดยยึดหลักความคุ้มค่าความเหมาะสมของพื้นที่สภาวะเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและกรุงเทพมหานครนายสุทธิชัยกล่าว ทั้งนี้คณะกรรมการวิสามัญได้พิจารณางบประมาณ ที่ฝ่ายบริหาร ตั้งขอรวมจำนวน 79,825 ล้าน 132,600 บาทมีมติปรับลดงบประมาณ 4,800 ล้านบาทและเห็นชอบรายงานการงบประมาณรายจ่ายที่ผู้บริหารได้เสนอแปรยติเพิ่มงบประมาณเท่ากับจำนวนเงินที่ปรับลดส่วนงบประมาณรายจ่ายของการพาณิชย์กรุงเทพมหานครได้ปรับลด 106 ล้านบาท รวมงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 119 12,050 บาท อย่างไรก็ตามในที่ประชุมสภากรุงเทพนั้นได้ขอสงวนความคิดเห็นเพื่ออภิปรายในที่ประชุมหลายท่าน ประกอบด้วยนายพีรพล กนกวิไล ได้สงวนความคิดเห็นโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียรติกาย โดยไม่คัดค้านโครงการดังกล่าวแต่ขอให้ชะลอโครงการเพื่อให้มีการรับฟังความเดือดร้อนจากประชาชน ความคืบหน้าล่าสุด ประชาธิปัตย์พร้อมอ้าแขนรับมาดามเดีย ยกเป็นสสน้ำดี ไม่คล้อยตามเกมการเมือง 17 สิงหาคม 2565 นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงการลาออกจากสสและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของนางสาววทัญญาบุญนาคหรือมาดามเดียว่า เมื่อสภาที่ควรจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนกลับเล่นเกมการเมืองทำลายศรัทธาประชาชนไม่สามารถตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนที่ฝากความหวังนี่คือเหตุผลที่นางสาววทัญญาได้ลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐเมื่อ 16 สิงหาคม นายพนิษฐ์ระบุด้วยว่าตนขอชื่นชมในการตัดสินใจลาออกในครั้งนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความกล้าและความแสดงถึงความรับผิดชอบต่อหน้าที่และประชาชนสภาล่ม3ครั้งติดต่อกันและตลอด3ปีครึ่งที่ผ่านมาสภาล่มมาแล้วประมาณ18ครั้ง นี่เป็นเรื่องที่สสทุกคนในสภาควรจะละอายต่อประชาชนและต้องรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งยังต้องทบทวนการทำหน้าที่ในสภาอันทรงเกียรติ นี้อย่างไรตามที่ตนได้โพสต์บทความตลอดอาทิตย์ที่แล้วการเมืองที่ดีต้องต่อสู้กันในสภาไม่ใช่เล่นเกมนอกสภา นายพนิษฐ์ระบุด้วยว่าตลอดระยะเวลาการเป็นสสครั้งแรกของนางสาววทัญญาบ่อยครั้งที่นางสาววทัญญาลงมติและแสดงจุดยืนที่เป็นตัวของตัวเองทำหน้าที่เพื่อประชาชนไม่ได้คล้อยตามเกมการเมืองของใครนี่คือสสน้ำดีที่สภาควรมี ตนได้มีโอกาสพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนางสาววทัญญาหลายครั้ง ในประเด็นนักการเมืองรุ่นใหม่ และนางสาววทัญญาก็ได้มาปรึกษาตนในฐานะรุ่นพี่ในแนวทางการพัฒนาและส่งเสริมคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นการเมืองในอนาคต ผมหวังว่านางสาววทัญญา จะไม่วางมือทางการเมืองและจากกระแสข่าวที่ผมทราบมานั้นว่านางสาววทัญญาจะเข้ามาทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์ผมขออนุญาตพูดในนามของสสพรรคว่าเรายินดีต้อนรับ นางสาววทัญญา มาทำงานร่วมกันกับพรรคประชาธิปัตย์ เราจะได้ร่วมมือกันทำงานการเมืองในสภาอย่างสมเกียรตินายพนิษฐ์ระบุพร้อมติดแฮชแท็กสสหญิงเก่งความคืบหน้าล่าสุดอนุทินพร้อมเป็นนายกหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองชี้เรื่องดีกกต.ออกข้อห้ามรัฐมนตรี เมื่อเวลา 13:30 น.ที่รัฐสภานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกระแสข่าวการยุบสภาหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกระเบียบข้อห้ามครม.รักษาการระหว่างสภาหมดวาระหรือยุบสภาว่าในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาไม่มีการพูดถึงเรื่องดังกล่าวการจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของสภาชุดนี้อยู่แล้วซึ่งตนและครม.ต้องดูว่าเราทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าเราต้องเป็นรัฐบาลรักษาการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญดังนั้นหากรับรู้ไว้ก็ไม่เสียหาย ปฏิบัติตนให้ถูกจะได้ไม่ขัดแย้งกับข้อกฎหมายใดๆเมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ส่งสัญญาณเรื่องดังกล่าวหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีท่านไม่ได้ส่งสัญญาณให้ไปเตรียมตัวหรือไปทำอะไร อำนาจยุบสภาเป็นอำนาจของนายกเพียงคนเดียวไม่ต้องปรึกษาหรือขอมติอะไรจากใครตอนนี้น่ะทุกพรรคต่างลงพื้นที่เพื่อทำให้พื้นที่เข้มแข็งซึ่งเป็นเรื่องปกติ เมื่อถามย้ำว่าพลเอกประยุทธ์ยิ้มแบบมีเลสไน เมื่อถูกถามถึงโอกาสการยุบสภานายอนุทินกล่าวว่า ตอนหน้าบึ้งน่ะก็ไปว่าท่านพอท่านยิ้มก็บอกว่าเลสไน นายกกับรัฐมนตรีน่ะต่างกันตรงที่อำนาจยุบสภาเป็นของนายกคนเดียว ตรงนี้น่ะท่านไม่แคร์กับใคร เป็นเราน่ะ เราก็ไม่แคร์นี่แหละคือความเป็นนายกแต่ถ้าวุ่นวาย นักน่ะก็ยุบสภานี่แหละความเป็นนายก เมื่อถามว่าถ้าไม่ยุบสภาน่ะพลเอกประยุทธ์จะประกาศลาออกหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าขอให้ไปถามนายกมาถามตนแล้วจะตอบอย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่า กรณีมีชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อที่จะมาแทนพลเอกประยุทธ์หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย วาระนายกครบ8ปี แล้วอนุทินกล่าวว่า พูดแบบนี้น่ะพูดให้หาเรื่องชื่อผมอยู่ในบัญชีนายกของพรรคภูมิใจไทยมา4ปีแล้วจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่หากมีอุบัติเหตุทางการเมืองต้องพร้อม หากยุบสภาก็ไปเลือกตั้ง ถ้าเกิดมีอันเป็นไปพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกไม่ได้ก็ต้องไปดูว่ารัฐธรรมนูญ มีขั้นตอนเขากำหนดว่าอย่างไร ต้องว่าไปตามนั้นเมื่อถามว่าพร้อมหรือไม่หากมีการสรรหานายกในบัญชีพรรคการเมืองอนุทินกล่าวว่าก็ว่ากันไป อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ นาทีนี้มันโอเคอยู่แล้วที่จะทำงานให้เต็มที่ทุกวันนี้ตนยังทำงานได้ปกติความคล่องตัวก็มีทุกๆเรื่อง